ต้องเด้อติดรอไม่ต้อง เอาเฉพาะคะแนน P เด้อ ปฏิบัติภาระงานเป็นเฉพาะคะแนน P ดูนะดูปากอาจารย์นะเฉพาะคะแนน P ดูจ๋าหน้าที่ห้า อันนี้ตัวอนุมัติแผน เขียนตามนี้แหละ พวกเราดูเธอใช้แผนที่อะไรเธอเขียนแผนตรงนั้นเช่นแผนที่เก้าอาจารย์ครับผมอยากสอนแผนที่หกเขียนแผนที่หก วิชาต่างๆเขียนมาตำแหน่งครูผู้สอนคือตำแหน่งเธอเด้อ ตำแหน่งนักศึกษาฝึกประสบขอโทษนักฝึกประสบการณ์มีกี่คนสอนชั้นมไหนก็เขียนตามจริง ช่องที่สองเนี่ย ได้บรรทัดที่สามรู้จักคำว่าหลักไหมเห็นหลักไหม ตัดหลักทิ้ง ครับ ลงชื่อตรงนี้หัวหน้ากลุ่มสาระเธอพิมพ์ไม่ควรไอ้หนู ไอ้หนู ช่องที่หนึ่งสดมที่หนึ่งอ่ะ ให้ครูพี่เลี้ยงเขียนข้างล่างใต้ชื่อเธอหน่อย เขียนว่าความเห็นของครูพี่เลี้ยง แล้วก็ใส่สักสองบรรทัดครูพี่เลี้ยงเซ็นชื่อโอเคเนาะ ช่องสดมที่หนึ่ง เขียนว่าความคิดเห็นของครูพี่เลี้ยงเด้อ เขียนใส่เลยเขียนเขียนในเล่มนี้ก็ได้ครูให้เธอไปแล้วครูไม่เอาเก็บคืนหรอก ครูพูดอย่างนั้นแหละ เขียนว่าความคิดเห็นของครูพี่เลี้ยง ความเห็นของครูพี่เลี้ยงแล้วก็ สักสองบรรทัด แล้วก็ครูพี่เลี้ยงลงชื่อเด้อ โอเคเนาะ เขียนไหม ช่องขวามือเธอก็พิมพ์หัวหน้ากลุ่มสาระเลย ใส่ชื่อหัวหน้ากลุ่มสาระเลยแต่บรรทัดที่สามตัดคำว่าหลักออกเด้อ นะครับ มันเป็นเป็นแผนรายละเอียดนะครับลูก ต่อไปข้างล่างเห็นชื่อครูไหม เห็นชื่อครูไหม เห็นเห็นชื่อครูที่จะโชติไหมสดมสาม ตัดชื่ออาจารย์โชติใส่ใส่ชื่อครูแทน คงศักดิ์ซ้ำกันโอเคครับ ครับ โอเคจบ หน้าสี่ หน้าห้า หน้าต่อไปหน้าหก ต่อไปหน้าหกครับ ไอ้หนู อย่าไปก๊อปปี้กับใครที่ไหนมา ฝากอาจารย์นะ <laughs> เขียนอะไรสอนอะไรก็เขียนอันนั้น ยกเว้นเรื่องที่สอนเนื้อหาเหมือนเขาไปก๊อปเนื้อหามาวางได้ถูกไหม ได้ไม่ใช่เลยเสียหาย แต่อย่าก๊อปมาปุ๊บมาวางแปะไม่ได้สอนมีของโผโรงเรียน ราชสีมาวิทยาลัยโผล่มาเนี่ย <laughs> จะเศร้าใจเลย ทำวิจัยในชั้นเรียนเหมือนกันแหละไปก๊อปของใครหนาเป็นกิโลมาจะก๊อปมาทำไม นะ วิจัยชั้นเรียนทำแค่สี่ห้าหกบรรทัดสี่ห้าแผ่นก็พอ เดี๋ยวค่อยว่ากันถ้าถึงเวลาฝึกสอนก็ว่ากันต่อไปหน้าหก หน้าหกเป็นตัวอย่างเฉยๆฟังดูด้วย หน้าหกเป็นตัวอย่างเฉยๆ ครูสมมติวิชาคณิตคณะวิชาวิทยาศาสตร์ เธอก็ใส่ไปปับปับปับ ยกเว้นวิชาเพิ่มเติม ให้ขีดออกมันไม่มีสาระ หรือบางอันมีสาระก็แล้วแต่ พื้นฐานมีสาระมีมาตรฐานมีตัวชี้วัด วิชาเพิ่มเติมไม่มีมีผลการเรียนรู้ครับ สาระการรู้เพราะนั้นตั้งแต่หนึ่ง สอง สามใส่หัวข้อเหมือนกันหัวใจเดินเรื่องคืออันที่ห้าเห็นไหม หนึ่งกับสองสอบ K สาม สี่สอบ process ห้า หกความรับผิดชอบกับใฝ่เรียนรู้เป็นเราไว้บังคับนักเรียน เฮ้ยไม่เรียนรู้ไม่ส่งงานความรับผิดชอบไม่มี เธอก็ต้องบอกคะแนนก่อนเองนะ คะแนนอยู่ด้านหลังเนี่ยเดี๋ยวจะไปดูด้านต่อไป นี่ฉันจะให้เราครูจะให้เราตรงนี้ไม่ส่งหักคะแนนนี่นั่งเรียบร้อยจัดรองเท้าให้สวย ฝึกเป็นครูที่ดี โอเคเนาะ แต่ไม่ใช่ด่าเด็กนะ ไม่ใช่เหมือน ครูพุทธลมนะ ไม่ใช่ ครูที่เกรี้ยวกราดเกินไปเด็กก็ กลัวระดับหนึ่งเข้าใจอยู่แต่ว่า เอ่อมันก็ไม่ใช่เป็นครูที่ ครูที่เกรี้ยวกราดกับเด็กก็ไม่ใช่ว่า ครูดีหรือไม่ดีนะ อาจเป็นครูดีแต่ว่าการใช้คำพูดบางครั้งก็ เด็กอาจจะแบบตกใจบางคนอาจช็อกตายก็ได้ บางคนอาจจะกลัวบางคนอาจจะด่าในใจอะไรเงี้ย เคยด่าครูไหมคมสันด่าอะไรครับ ต่อไปโอเคเนาะเปิดครับ เปิดหน้าที่เจ็ด สมรรถนะของการสอนมีกี่อย่างรู้ไหมห้าอย่าง สื่อสารทักษะชีวิต มีอะไรอีก เทคโนโลยี เฮ้ยเธอเรียนมายังไง เรียนไง
การคิด การแก้ไขปัญหา
คิดเก่งปัญหาโอ้ยน่ารักจุงเบยห้าอย่างครบเธอก็ใส่ ไอ้หนูหน้าสุดท้ายครูเขียนไว้ให้เรียบร้อยแล้ว เอาข้อที่เจ็ด ภาระงานคือกระบวนการคิดเอ้ภาระงานคือเฉพาะ P เช่นแบบฝึกหัด เช่นกระบวนการกลุ่มเช่นทำโน่นทำนี่ใบงานหนูเข้าใจไหมลูก เช่นปฏิบัติการรำ ฟ้อนหางหงทำจีบบนจีบล่างจีบกลางจีบ วงบนวงกลางวงล่าง
ไม่เห็นเคยเรียนเลย ฟ้อนหางหงส์
ฟ้อน หางหง เพราะนะชื่อนี้เธอตั้งคิดประดิษฐ์ได้หางหง เผยแพร่ใน YouTube
ไม่มีดอก
เอาต่อไป หนูจ๋าข้อที่แปดเป็นการวัดผลข้อหนึ่ง สองจาก K สาม สี่จาก P ห้าหกจากอะไรครับ จาก A เธอจะใส่อะไรก็ขึ้นอยู่กับดุลพินิจเธอเข้าใจไหมลูก เพราะนั้นสามสี่เป็นปฏิบัติเป็นข้อเป็นแบบปฏิบัติเป็นแบบทดสอบในห้องเรียนผังมโนทัศน์อะไรได้ปาถะ เพราะนั้นคะแนนเธอเท่าไหร่เธอก็บอกคะแนนตรงนี้ตรงเครื่องมือคะแนนอ่านักเรียน กูจะสอบเธอเรื่องความใจระบบสืบพันธุ์ห้าคะแนนยี่สิบข้อบอกเลย ต้องตั้งใจเรียนนะ อ่า กูจะสอบเธอสองข้อเรื่องระบบสืบพันธุ์ใครไม่มีระบบสืบพันธุ์บ้างอ่าก็ว่าไปกูจะแจกให้อะไรก็ว่าไป อันที่สาม อันที่สาม อ้าวแล้วครูจะให้เธอเขียนผังความคิดนะอีกห้าคะแนนจำไม่ได้โจทย์เนี่ย อันเนี้ยควรจะบอกเด็กก่อนเรียนเลยเด็กจะตั้งตั้งตัวตั้งใจฟังปฏิบัติตอนพืชสองอย่างปากชามและอันนี้นะก็ว่าไป ไปเรียนไปรู้ครูสังเกตเธอจากอะไรส่งสมุดเห็นไหม สืบค้นสองจากการเอากิ่งชำมาส่ง เนี่ยครูก็เขียนอยากได้ให้เด็กได้ดีก็เขียนไป แต่ไม่ใช่เอาทุกอย่างแต่เดินเข้าห้องห้ามทำเสียงดังนะต้องเดินย่องเป็นแมวนะอะไรเงี้ย นั่นก็โอโหลด <laughs> เอาเปิดครับหน้าที่แปดครับ การให้คะแนนหนูจ๋าฟังการให้คะแนนของ P ของ P กับของ A นะ ของ A กับของ P อ่ะ attitude กับ process อ่ะ จู่ๆอยากเอ้าทำปฏิบัติการลำแบบหางนางฟ้อนหางหง จะให้เต็มห้าเนี่ย จู่ๆบอกโอ้ยคนนี้สวยแต่งชุดสวยเต็มห้าไม่ถูกเราต้องทำเป็นเกณฑ์ Rubric Rubric Score นะครับเขียนว่า ลำยกมือขึ้นระดับไหล่ อ่าอยากให้ห้าอยากให้ห้ายกมือขึ้นระดับไหล่ทำหางหงทำตาชะไม้ ยกขาหลังเท่ากับเธออะไรเงี้ย เต็มห้า อยากได้สี่ก็ ไม่ขาไม่ถึงอกอะไรเงี้ยก็ว่ากันมาถ้าได้สามก็ขาอยู่ตาตุ่มอะไรเงี้ย ปากบิดเล็กน้อยอะไรก็ว่าไปนี่คือการเขียนเกณฑ์ อาจจะไม่ลูกยกตัวอย่างให้ดูครับโอเคเนาะพี่น้องเนาะเปิดหน้าเก้าครับ เอ่อหน้าเก้าหัวใจของเรื่องคืออยู่ตรงนี้ครับหน้าสิบที่เธอบรรยายให้ครูฟังนะ ให้เธอเอาความทั้งหลายแหล่ขี้โมมาใส่นี่ แต่นี้ผู้ยกกระบวนการอะไรครับการกระบวนการสืบเสาะหาความรู้วงเล็บ ห้า อี Equally ภาษาอังกฤษ Equally ให้เธอไปสืบจากเรียนอ้าวเปิดหน้าเปิดหน้าสุดท้ายครับกระบวนการดูหน้ายี่สิบเอ็ดครับพี่น้อง ยี่สิบเอ็ดอยู่ฝั่งซ้าย ตามกลับทางกัน ให้เธอจะได้แบบสนใจแบบได้ตั้งตื่นเต้นอะไรเล็กน้อยถึงปานกลาง กระบวนการมีใน กระบวนการมีร้อยแปดพันประการ กระบวนการยานิโสสินประการของพุทธทาสก็มี วันนี้จะมี เพราะฉะนั้นยกตัวอย่างอย่างแบบสืบเสาะหาความรู้มีห้าขั้น เราต้องใส่ทั้งห้าขั้นลงในแผนการสอน ขั้นต่างๆก็ใส่ไปตามขั้น เคลียร์ไหม เช่นสอนหนึ่งชั่วโมงก็ใส่หนึ่งชั่วโมง สอนสองชั่วโมงก็ต้องมีใส่ให้ครบสองชั่วโมง ในห้าขั้น ท่านเช่นแบบที่สี่แบบอุปนัยของคณิตศาสตร์มักจะเป็นอุปนัย ของคณิตศาสตร์มักจะเป็นนิรนัย มันมีนิรนัยอุปนัยกูเขียนผิดเด้ออุปนัยซ้อนกัน จะมีอยู่สี่ขั้น เธอก็ต้องให้ครบสี่ขั้น แบบอื่นๆอีกมากมาย โฟร์แมต ในอันนี้ยกตัวอย่างให้ดูซื่อๆแต่ครูขยายในแบบที่สามคือแบบสืบเสาะความรู้ เข้าใจไหมลูกเนี่ย เขียนไหม ให้เธอก็ไปเขียนตามที่คิดว่าจะแบบไหนในอินเทอร์เน็ต เขียนว่ากระบวนการสอนออกมาพรวด โอ้โห มากมายไก่กอง พิมพ์ใน Google บอก เทคนิคการสอนพรวด การสอนแบบจิ๊กซอว์พรวด โอ้โห มีขั้นตอน มี มีการแข่งขัน จิ๊กซอว์มีการแข่งขันด้วยนะ แบบรวบรวมใจ มีการสอน มีจิ๊กซอว์ มี เอส พี เอ ดี มีจิปาถะ แต่เขียนให้ครบเขา เข้าใจไหมลูก ขั้นที่หนึ่ง สอง สาม เอาไปแทรกเหมือนหน้าที่เก้า เคลียร์ไหม เคลียร์ แต่ในหน้าที่ห้า ที่เก้า ครูมีกี่ชั่วโมงเดาดิ เก้าสิบมีกี่ชั่วโมงครับ สี่ชั่วโมง แต่ของเธอสอนเธอก็เพียงกี่ชั่วโมง หนึ่งชั่วโมง ใช่ไหมใช่ เธอหนึ่งชั่วโมง แต่ให้ครบขั้น เธอก็มีขั้นที่น้อยๆก็มี เข้าใจไหมลูก หรือบางทีสอนนิดหน่อย แต่ให้ครบห้าขั้นได้ไหม ได้ เธอไม่ต้องบอกเด็กไปสืบค้นนอกห้องเรียน ไปหาใบไม้กว่าจะเข้ามาเพราะหมดเวลาแล้ว เธอก็ต้องเตรียมหาใบไม้มา เอาไอ้หนูจับกลุ่ม โต๊ะนี้มากลุ่มนี้ เพื่อให้ทันการเวลา เข้าใจไหมลูก เธอต้องกระชับเวลาเพราะแค่ชั่วโมงเดียว ครบห้าขั้นตอนได้ไหม ได้ ขึ้นอยู่กับครูที่ดีต้องวางแผน เคลียร์ไหมลูก มีคนเคยสอนครูมหาลัยอธิบายแบบครูไหม แบบนี้ แบบนี้ เธอให้เข้าใจเคลียร์ มีไหมคุณครูอะไร นันทการ ครูอะไรสอนการสอนเธอ ครูผู้หญิงอะ ที่ปากดีๆ ขอโทษเลย <laughs> ไม่ใช่พูดเล่นพูดเล่น ครูสุชาวดีเหรอ จะครูสุชาวดีไหม ไม่รู้จัก สอนเธอป่ะ สอนภาษาอังกฤษได้ไหม สอนเธอเนี่ย สอนรู้เรื่องไหม ที่จะได้ไปบอกให้ สอนรู้เรื่องยังไง นามสกุลเดียวกับครูไหม นามสกุลเดียวกันเนี่ย ต่อไปครับหน้าสิบครับ ครูจ๋าหน้าสิบครับ เธอก็ใส่มาก็เขียน เธอต้องเขียนแผนลงวันที่ก่อนเธอสอนโอเคเนาะ ให้หัวหน้าให้ครูไปเลี้ยงให้ครูหัวหน้าระดับเอ้ไม่ใช่ให้ครูกลุ่มอะไรนะให้ครู ให้ครูหัวหน้ากลุ่มสาระแล้วมาส่งที่โต๊ะครูโอเคเนาะ ส่งโต๊ะครูปุ๊บครูจะส่ง ไปหาผอเองเขียนไหม รู้เรื่องชัดเจน ให้เธอเดี๋ยวอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งหน้าสิบเอ็ดครับ
อาจารย์ครับ
จ้า
พวกผมต้องทำแผนส่งด้วยเหรอครับ
เอ้า เธอ เธอสอนเธอไม่ทำแผนการสอนเนี่ย
ไม่ครับแต่แต่เขาจะให้ฝึกฝึกแค่ฝึกเขียนเฉยๆแต่ว่าไม่ได้ให้สอนจริงๆนะครับคือให้เข้าไปนั่งไปนั่ง
เอ้า
คือแบบ
ที่เธอพูดมานะอ่ะเธอจะสอนเนี่ยอ่ะเพราะว่าไง
โน
เอาไม่รู้สิ
โน โนแก้ใช่ไหม
ให้ไปนั่งดูเฉยๆแต่ฝึกเขียนแผน
ใช่ครับให้ฝึกเขียนแผนแล้วก็เข้าเข้าเหมือนคล้ายๆกับไปมีกิจกรรมส่วนร่วมกับครูพี่เลี้ยงแบบเนี้ยครับแต่เราให้ไม่คือไม่ได้เขียนแผนแล้วเราไปสอนจริงๆแบบเนี้ยครับ
เขียนเล่นๆ
เฮ้ย ให้ฝึกทักษะในการเขียนแผนเนี่ยครับจากครูพี่เลี้ยงเนี่ยครับ
แต่ว่าไม่ต้องเข้าสอน ไปสังเกตเฉยๆ
ใช่ เข้าไปมีส่วนร่วมสี่ครั้งครับ
แต่ไม่ได้เขียนแผน
ครับ เขียน
ครูพูดอย่างนี้ถูกไหมอย่างนั้นเธอก็เอาอาจารย์ครับผมอยากจะสอน ผมจะดูชั่วโมงชั่วโมงที่สามอาจารย์สอนถึงเรื่องผมจะเอาสัปดาห์วันที่หนึ่งมกรา หยุดหยุด วันที่หนึ่งมกราครูครับผมจะมาวันที่หนึ่งมกราสัปดาห์ที่สามของผม ผมเผอิญตรงกับคุณครูสอนเรื่องหอรมอเนาะสมมตินะ อาจารย์ครับงั้นผมจะเขียนแผนเรื่องหอรมอครูจะสอนนั่นหอรมอวันที่หนึ่งมกราเนาะสมมติเฉยๆ เธอก็มานั่งเขียนแผนใช่ไหม
ใช่
ตามสไตล์นี้แล้วแล้วแต่เธอไปสังเกตครูสอน
ใช่ ใช่ครับ
ซึ่งจะไม่ตรงกับของเธอหรอก เพราะเธอเขียนกับครูก็เขียนมันคนละคนใช่ไหม เข้าเข้าใจครูพูดไหม
อ่า
ยกเว้นเธอเอาเอาแผนเธอไปให้ครูพี่เลี้ยงเธอสอนใช่ไหม ถูกไหมถูกไหมเนี่ยถ้าอยากให้ตรงกันเธอเอาแผนเธอครูพี่เลี้ยงสอน ยกเว้นครูพี่เลี้ยงก็สอนสไตล์ไหนแต่เธอมีแผนประกบกับหอรมอของครูเขาใช่ไหมอันนั้นก็ไม่ตรงกันแต่ดูลีลาครูเขาแต่ดูลีลาของเธอเธอก็ดูเฉยๆใช่ไหม
ครับ
อันนี้เธอไปส่งโรงเรียนเจให้เซ็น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 เฉยๆใช่ไหม
ไม่ต้องส่งไม่ต้องส่งอะไรให้ใครเลยครับ
ชัดเจนนะ
จริงๆคือเราเขาให้เราศึกษาแล้วเราให้เราเขียนลงสมุดนี้ครับ
เอาไม่รู้นะ
ใช่ครับบันทึกความรู้
ไม่ไม่ต้องเขียนเป็นเล่มใช่ไหม
ไม่ครับ
ใช่ไหมตอบ
มันจะขึ้นอยู่กับครูพี่เลี้ยงอีกทีหนึ่งว่าครูพี่เลี้ยงจะขอดูไหมแบบเนี้ยครับ
พวกเราคิดว่ายังไง พวกเราคิดว่าไง เดี๋ยวกูถามส ดรนันทกาคุยโทรหากันแหละ เอาไงเธอไปถามมหาลัยเธออันดับแรกต้องการยังไง สอง ถ้ามหาลัยตอบ say yes say no แบบนี้ปุ๊บ ก็มาบอกครูเธอก็ต้องทำคนละชุดแต่ไม่ต้องสอนแต่ทำประกบกับครูพี่เลี้ยงใช่ไหม หรือ ครูไม่รู้นะหรือจะเขียนวิธีการตามที่เธอขี้โม้แบบเนี้ยที่ครูถามเธอในกระบวนการคุยไงเขียนลงลงเล่มเลยหรือยังไง
ใช่ค่ะแบบขี้โม้เลยแบบว่า
ใช่ครับ
ไปเออเขียนตามแผนที่ครูเขาสอนในชั่วโมงนั้นนะคะ
ใช่
อ๋อ
แล้วก็มาเขียน
ครูก็สอนยังไงก็เขียนตามเขา
ใช่ค่ะ
หลังจากสอนเสร็จแล้วค่อยมาสรุปวิธีการสอนใช่ไหม่
ใช ค่ะ
ที่ครูพูดมาก็ฟาวหมดเลยใช่ไหม
ไม่ค่ะ
ไม่
ดี
ก็ได้ความรู้ไงครับ
ดี
ไม่ไม่ใช่ เอาเอาเออณณณวันช่วงเนี้ยณช่วงที่มาฝึกก็ก็เรียนรู้เฉยๆ
ใช่ครับ
แต่ว่าไม่ได้เอาเป็นจริงจังในการที่จะ
ใช่ ใช่
ใช่ครับ
เขียนสอนใช่ไหม
ใช่ค่ะ
ใช่ครับ
ครูครูพูดถูกไหม
ใช่
ค่ะ
เพราะส่วนหนึ่งที่พูดในวันนี้ปรากฏอยู่ในหลักการที่ต้องเรียนรู้ในวันนี้
แล้วครูก็ไม่รู้ไม่ได้ดูอะไรเลย เอาเอาแล้วแล้วแต่เราสรุปว่าไอ้ชื่ออะไรนะ อาร์ตแล้วก็ได้ความไงก็มาเล่าครูฟังสรุปยังไงให้เป็นทิศทางเดียวกันเด้อ
ค่ะ
ทีนี้ทางราชภัฏจะว่าไงก็ว่ากันตอนนี้จะให้ครูมาทำเอกสารทีนี้ ครูก็คงไม่ครูจะไปสอนละ แต่ข้างหลังของเอกสารมันก็เป็นใบความรู้ใบงานทดสอบเฉยๆซื่อๆโอเคเนาะเอาไว้ปีห้าปีหน้าก็ได้
สวัสดีจ้า
อ่ะมีอะไรถามครูครับให้เวลาสองนาทีครูจะไปสอน ถามครับ สุขุมถาม ฝรั่งถาม
อาจารย์คะทุกห้องทุกห้องจะมีโปรเจคเตอร์อะไรอย่างนี้ไหม
ครับ ไม่มีครับทุกห้องวิธีการให้เธอไปขอครูพี่เลี้ยงหนูอยากใช้โปรเจคเตอร์แต่ว่าเธอไม่ได้สอน
ถามไว้ครับ
ถามไว้ค่ะ
เพื่อ
เผื่อจะได้เลือกว่ามาหรือไม่มาครับ
เพื่อต้องแผนใช่ไหม
ใช่ค่ะ
เธอต้องไปถามราชภัฏราชภัฏซะก่อนราชบัตรเขาเรียกอ่านราชบัตรภาษาอังกฤษ
ราชภัฏ
ภาษาอังกฤษอ่านราชบัตรมันเป็นไง
ราชบัตร
ภาษาอังกฤษเขียนอ่านว่าราชบัตรไง
มันเป็น B บี เจ
ไปถามราชภัฏก่อนว่ายังไงถ้าเขียนก็เขียนแต่ถ้าจะใช้ ถ้าจะใช้ทุกตึกจะมีโปรเจคเตอร์มีทีวีแบบนี้ไปขอเปลี่ยนห้องบอกครูพี่เลี้ยงเขาเปลี่ยนให้ได้เข้าใจไหมลูกเคลียร์ ถาม ยุถามอีกอ่ะ พี่ยุถาม อ่าคมสันถาม หนวดเขาโกนนั่นนะ
ไปไหนแล้ว
คุ้มคน เดี๋ยวเป็นตัวอย่าง
ก็คล้ายๆกันมันก็ได้
เอ๋นายถามไอ้ครูศิลป์นี่ครูศิลป์ถาม นายถามชื่ออะไรลูก
ครับ
ชื่ออะไร
ชื่อศักดิ์สิทธิ์ครับ
ศักดิ์สิทธิ์ถาม มีอะไรถามไหมครับ
ไม่มีครับ
มีเลยถามอะไรจะได้เข้าใจเปิดเกมตรงไหน อ้าวไอ้แว่นถามครูครูดนตรีถามถามอะไรครับ ถามเถอะ ใครสงสัยตรงไหนถามครับลูก มีนะตอนนี้สอนเอ่อต่อไปครูครูสบายว่าไงให้ขึ้นบอร์ดหรือให้มานั่งคุยกัน
ครูสบายแจ้งมากับผมนะครับ
โอเคครับเดี๋ยวขอแค่นี้เนาะครับสวัสดีครับ
อย่างนั้นเอาอันนี้ไปเลยไม่ต้องเอาเพิ่มเนาะ
อ่ะ ฟังเนาะ ตอน ตอนนี้ให้ใจละกลุ่มสาระแต่ละรายวิชาเนี่ยเขาไปพบหัวหน้ากลุ่มสาระก่อน เนาะก็ไม่มีปัญหาอะไรเพราะว่ามีศิษย์เก่า ทุกคนแล้วก็อาจารย์สบายแจ้งแล้วว่าครูคนไหนเป็นครูพี่เลี้ยง เออครูหัวหน้ากลุ่มสาระเนาะ อ่าเราก็จะได้แยกย้ายไปแล้วก็ตอนบ่ายโมงมาเจอกันที่ห้องนี้อีกเหมือนเดิม ให้ ให้ ให้ให้ถามครูกลุ่มสาระว่าจะให้ใครเป็นผู้พี่เลี้ยงเราก็ให้จดชื่อมาด้วยเพราะว่าครูบุษบาจะได้เขียนชื่อ ครูบุษบาจะได้เขียนชื่อเนาะ
พูด